ทางหาก็ได้แล้ว โอ้ยไปพุ่นโหลดเด้อ มีแห้งขึ้นจักหน่อยแล้ว ไหว้พระพร้อมกันซะ เอาหันมาทางพี่สามัน <coughs>
เตรียมกราบ
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า แม้เสด็จดับขันธปรินิพพานนานไปแล้วพระองค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ด้วยความเคารพสักการะอย่างสูงยิ่ง ขอโอกาสคณะแม่ชี แม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ผู้มีบุญทุกท่านทุกคน วางมือลงเสีย <coughs> วันนี้ หนอหลวงตา สุขภาพพอเป็นไปได้ ก็เลยคิด เมื่อคืนก็เว้ากับครูบาอาจารย์ อยู่นี่ละเมื่อคืนนี่ก็ดี จนเกือบ2 ทุ่ม เมื่อคืน มื้อนี้ก็เลยคิดถึงทางคณะแม่ชี <coughs> พ่อออกแม่ออก พ่อพราหมณ์แม่พราหมณ์เบิดสุขุสุคน ก็เลยให้ครูบาอาจารย์เพิ่นประชาสัมพันธ์ ให้มาโฮมกันพี่สา มื้อใหม่เขาจะคอยทำวัดสวดมนต์ร่วมกับครูบาอาจารย์ <coughs> สำหรับมื้อนี้นั้น หลวงตาก็สิขอ ปรารภธรรมะบางข้อ และก็ให้โอกาส คันผู้ใดมีปัญหา ในการประพฤติปฏิบัติธรรม ก็ถามได้มื้อนี้เด้อให้โอกาส <coughs>